โอเค วันนี้ผมพามาดูเครื่องอินเวอร์เตอร์ที่ผมใช้สำรองอยู่ เพราะว่าที่ก่อนนั้นตัวเก่านั้นผมกำลังซ่อมปรับปรุงอยู่ว่าออกแบบใหม่ ถึงที่นี้ผมมาใช้ตัวเล็กอยู่ ตัวนี้เป็นตัว 24 โวลต์แต่วัตต์ที่ได้มา ตัวนี้ต่อเนื่องนั้น 600 วัตต์ แต่ peak อะ 1,200 วัตต์ ต่อเนื่องได้ 600 วัตต์เองนะ ตัวนี้บอกตัวเล็กเพราะตัวนี้เป็นตัวแรกที่ผมทำมาก่อนที่ผมจะได้ทำ ไอ้ตัวใหญ่ลงมา คือผมเป็นเครื่องแรกที่ผมประกอบกับมือ แล้วก็ ลองประกอบครั้งแรกด้วย ที่แรกผมไม่ได้คิดจะเล่นใหญ่แค่จะเล่นชุดเล็กๆ ชุดนี้เขาเรียกว่าชุดบ้านสวน ผมก็เลยลองประกอบดูว่าทำเป็นไหม ถึงแม้ว่าเรียนแต่ก็เรียนไม่จบนะ ผมเรียน ไฟฟ้าได้ตั้งปีครึ่ง เหลือก็ครึ่งเทอมแล้ว สุดท้าย จะต้องออก ไม่ใช่ต้องออกคือแบบ ไม่มีเวลาไปขับรถให้เขาอ่ะ เลยเหลือครึ่งเทอมแล้ว ก็เลยเขาบังคับว่าถ้าไม่มีคนขับนั้นห้ามคนอื่นขับเด็ดขาดเลย ผมก็เลยจำเป็นต้องหยุดการเรียน แต่เสียดายเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่เป็นไร ถึงแม้ว่าเรียนไม่จบ แต่อย่างน้อยประสบการณ์ก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันแหละ อย่างทีนี้นั่นที่ก่อนอ่ะ ตัวนี้เป็น PWM ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาใช้ของ MPPT แล้ว เพราะว่า PWM นั้นกับ MPPT มันต่างกัน MPPT นั้นมันจะบูตกระแสได้ บางทีนั้น เหมือนกับว่า ถ้า PWM อ่ะ ถ้าแผงมา2แผงแผงละได้แผงละประมาณ 5 แอมป์ 8 แอมป์อย่างเงี้ย แต่ถ้าว่าเรามี2แผงอนุกรมกันอ่ะ มันก็ได้แค่ 8 แอมป์นั่นแหละ ต่อให้เรามีแผง2แผง แต่ถ้าว่า MPPT อ่ะ ตัวนี้ MPPT นะ EA Sun Power แต่ถ้าว่า MPPT อ่ะ เรามีแผงหลายแผงแต่ว่าอนุกรมกันอ่ะ โวลต์ที่เราใช้สมมติว่าโวลต์ไปประมาณโวลต์ที่ได้มาสมมติว่าแผ่นหนึ่งอ่ะโวลต์อยู่ประมาณ 40 ประมาณ 42 43 โวลต์ประมาณนี้แหละ 2แผ่นเราอนุกรมกันได้ 80 กว่าโวลต์ เพราะว่าถ้าระบบ 24 อ่ะตัวนี้จะรับได้ไม่เกิน 100 โวลต์ มันจะเอาโวลต์ตัวนั้นแหละมาทำเป็นมา boost เป็นกระแส มันจะต่างกันกับ MPPT นะ ATS เป็นตัวรุ่นเล็ก ATS ตัวนี้ 30 แอมป์เอง อันนี้คือ ATS อันนี้ตัวต่ำตัดศูนย์ตัด อันนี้เป็น switching อันนี้ก็ไอ้ ก็คล้ายๆของเบเกอร์อะ solid state relay ก็อะไร อันนี้เป็นหม้อแปลงตัวเล็ก หม้อแปลงลูกนี้รับได้ประมาณ อยู่ประมาณถ้าระบบ 24 อยู่น่าจะประมาณ 800 วัตต์ประมาณนั่นแหละ 800 วัตต์ 600 วัตต์ 600 วัตต์ เพราะว่าตัวเล็กมันจะมีตัวนึงที่ว่า 1,200 วัตต์ผมให้เพื่อนไปแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นเบเกอร์ เบเกอร์ตัวนี้นั้น ที่ไฟโชว์อยู่ 200 40 243อ่ะพอดีมันเดินฟ้าผ่ามา แต่อย่างอื่นตั้งได้หมดนะ แต่ตัวเนี้ยโวลต์ ตามหลักถ้าเราตั้ง250นั้นถ้าโวลต์เกินจาก250อ่ะเครื่องไฟฟ้าพวกเราชุดนี้มันจะพังหมดเลย แต่โวลต์จริงอ่ะเอาเนี้ยนี่โวลต์จริง230โวลต์229โวลต์อันนี้โวลต์จริงตอนนี้มันกินของการไฟฟ้าอยู่ 1.4 แอมป์กินของการไฟฟ้าอยู่นะ เพราะว่าตอนนี้แบตของผมหมดที่ผมใช้ไปหมดแล้ว หมดแต่เมื่อคืน ก็พอดีช่วงนี้นั้น เป็นช่วงหน้าฝน เนี่ยมันเป็นช่วงหน้าฝนไม่มีแดดนะช่วงหน้าฝนนะแล้วส่องไว้ส่องให้ดู แดดไม่มีเลย เนี่ยเพิ่ง8 โมง8 โมงนิดๆเองไม่มีแดดเลยนะ เดี๋ยวลองดูนะว่า MPPT ของผมจะบูตกระแสได้ไหมตอนนี้ผมเปิดพัดลมอยู่พัดลม3เครื่อง แล้วก็หลอดไฟในบ้านทั้งหมดเลย เดี๋ยวผมจะลองดูว่าสมมุติว่าพอถ้าMPPT นั้น มันบูตกระแสได้นั้น เดี๋ยวก็จะเอากระแสส่วน โวนที่เหลือนั้นจะมาทำเป็นกระแส ดูดีๆนะตอนนี้ ATS กับผมตอนนี้ใช้ของการไฟฟ้าอยู่นะ ATS ยังไม่ได้สลับมาเป็นของอินเวอร์เตอร์ เพราะว่าตอนนี้ แดดช่วงนี้มันไม่มี ก็แบตหมดไปแล้ว เดี๋ยวพอดูโวลต์ที่ผมตั้งไว้ ถ้าตัวนี้ที่ผมตั้งไว้ประมาณรู้สึกว่า29นะแต่เดี๋ยว ATS จะสลับมาใช้ของอินเวอร์เตอร์ทันทีเลยการไฟฟ้าจะตัดทิ้งไปเลยไม่สนใจไม่เกี่ยว แดดก็ไม่มี นี่ประมาณ8 โมงกว่าๆเองนะ เดี๋ยวมาดู เล็กพริกขี้หนูแต่ไม่ธรรมดา ตอนนี้ขนาด8 โมงกว่าๆเองนะ แผ่นของผมใช้มาทั้งหมด4แผ่น2 string สติงละ2แผ่นลงมาเป็น2 string ตอนนี้ใช้แล้วผมตั้งไว้อยู่ที่20 29แต่จะไม่ผิดนะประมาณแหละ29พอถึง29ปุ๊บเขาจะตัดของการไฟฟ้าออก แล้วก็มาใช้ของอินเวอร์เตอร์แทนตอนนี้8 โมงกว่าๆประมาณเกือบ8 โมงครึ่ง ดูนะครับ8 โมงครึ่งนะ ชาร์จไปแล้ว 6.8 แอมป์ เดี๋ยวสังเกตดูดีๆเดี๋ยวพอได้จังหวะที่ผมตั้งไว้นั้น มันจะติดเลย ATS จะสลับเป็นของอินเวอร์เตอร์ทันทีเลย ไอ้245นี้ไม่ต้องไปสนนะเพราะว่ามันเพี้ยนโดนฟ้าผ่าไปวันนั้น เนี่ยของไฟจริงเพราะว่าผมจำจากนี่เหมือนกันไง นี่คือของจริง ชาร์จไฟเข้าไปแล้วตอนนี้ 28.1 แล้ว นี่ถ้าว่าใครอยู่บ้านสวนนี่ สบายเลยนะ คือพัดลมตัวใหญ่นะไม่ใช่พัดลมตัว100กว่าวัตต์อะ3เครื่องอะสบายเลย แล้วก็หลอดไฟทั้งบ้านสบายเลย แต่ว่าหม้อหุงข้าวเครื่องเล็กๆนั้น ถ้าว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่พัดลมต้องปิดก่อน ต้องใช้ทีละอย่าง ไม่นั้นมันรับไม่ได้ เพราะว่าตัวนี้รับได้แค่ต่อเนื่องแค่600วัตต์เอง แต่พลิกอะ 1,200 วัตต์ 8 โมงกว่าๆ 6.8 แอมป์แล้ว ไม่ธรรมดา ดู ผมใช้ลูกสีเขียวนะ ไอ้ลูกนู้นลูกสีแดง ลูกนู้นเป็นลูก ระบบ 48 โวลต์ ในระบบ 24 โวลต์ เพราะว่าตอนนี้ผมมาใช้เครื่องนี้ก่อน เพราะว่าเครื่องนู้นผมกำลัง ปรับปรุงอยู่ ไม่นานแล้ว เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้ว โทษนะ เครื่องนี้ผมใช้มาหลายปีมากเลย เครื่องนี้อยู่ประมาณ3 ปี 3 ปี 3 ปีน่าจะได้หรือ 3 ปีก็ได้ 3 ปี 3 ปีกว่าๆ ทนชิบหายเลย อันนี้สลิดสตาริเล่ ก็เหมือนนั่นแหละก็เหมือนเบเกอร์นั่นแหละ เหมือนเบเกอร์ไฟบ้านเปิดปิด ก็เหมือนคัทเอาท์หลันเตาอะไรพวกนั้นแหละ มันเป็นแค่สะพานไฟ โอเค มาแล้ว สลับแล้วตอนนี้ สลับมาใช้ของอินเวอร์เตอร์แล้ว การไฟฟ้าตัดออก ไปดูนะ ถ้าไม่เชื่อ ถ้าการไฟฟ้าตัดออก ผมจะปิดตัวนี้เป็นไฟของการไฟฟ้าเข้ามา นี่ไง การไฟฟ้าเข้ามา นี่ปุ๊บเข้ามาเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมจะปิดนะ แต่ไม่เชื่อ ดูได้ว่าไฟผมดับไหม นั่นไง ผมปิดแล้วนะ เห็นไหม ปิดแล้ว การไฟฟ้าไม่ยุ่งเกี่ยวแล้ว ตอนนี้ใช้ของอินเวอร์เตอร์ล้วนๆเลย ไม่ยุ่งเกี่ยวกับไฟฟ้าเลย ระบบมันจะตัดออกทันทีเลย ตอนนี้โหลดที่ผมใช้อยู่เท่าไหร่ 260 วัตต์อยู่ ผมใช้พัดลม 3 เครื่อง แล้วก็หลอดไฟทั้งบ้านเลย กระแสที่บูตมา 7-8 แอมป์ขนาด 8 โมงกว่าๆเองนะ ช่วงนี้ก็รู้อยู่ภาคใต้เป็นยังไงยะลา มันไม่มีแดด ว่าฝนตกเกือบทุกวันเลย ส่วนพัทลุงอะไรฝนตกเพ แต่นี่แหละคือข้อดีของ MPPT MPPT คือที่ผมชอบก็ชอบตรงนี้แหละ MPPT ไม่เหมือน PWM ถ้า PWM อะรับรองป่านเนี้ยคงไม่ได้ใช้ไฟอยู่แล้ว ต้องรอนู่นแหละ ถ้า ตาไม่สว่างอะ ไม่ได้ใช้หรอก แต่ MPPT อะไม่ธรรมดา เอาโวลต์ที่เหลือมาบุ๊บเป็นกระแสได้อะ TH ผมทำงานแล้วนู้นก็ทำงานแล้ว switching ก็ทำงานแล้วไอ้นี่โวลต์จริง เนี่ยคือโวลต์จริงของ ตะกี้ไฟบ้านมัน 230 นะ แต่พอสลับมาใช้ของอินเวอร์เตอร์ 220 เพราะว่าผมตั้งที่ 220 ไอ้ตัวนี้มันต้องไปดูเพี้ยน เพราะว่าโดนไอ้ฟ้าผ่า แต่กระแสอะไรพวกนี้ตั้งได้หมดนะว่ากี่แอมป์กี่แอมป์แต่เฉพาะ โวลต์อย่างเดียวที่เราตั้งไว้ไม่ได้คือตั้งไว้ประมาณต้องตั้งไว้สูงๆแต่ถ้าว่าไฟถ้าเราใช้จริงตามเนี้ยทุบหมดเลยแหละ ไอ้พวกเนี้ยไอ้พัดลมอะไรพวกเนี้ยหลอดไฟอะไรทุบหมดเลยแหละมันใช้ไม่ได้หรอกมันได้แค่ไม่เกิน240โวลต์หรอก แต่เนี้ยปาไป250กว่า คือมันเพี้ยนโดนฟ้าผ่าไปวันนั้น โอเคตัวนี้เป็นไฟเข้าของการไฟฟ้าไอ้นะผมตัดออกแล้วนะแต่ทีนี้ผมเอาไว้ standby ไว้เฉยๆกรณีไฟดับนั้น อีกทีผมจะสลับปุ๊บมาใช้ของการไฟฟ้าโดยที่ว่าไฟไม่ดับเผื่อไง แล้วก็จะเปิดไว้จะได้เครื่องของเรานั้นทำงานแบบต่อเนื่องไปเลยนั้น โอเคเดี๋ยวผมเปิดไว้ก่อนเลย นี่ เครื่องเล็กแต่ก็ไม่พริกขี้หนูนะไม่ธรรมดาเล็กๆแบบเนี้ยโคตรทนเลยแหละ โอเค นี่จบภารกิจ ดูแดดมีที่ไหน ไม่มีเลยดูแบบนี้มันจะจ้าเข้าบ้าน มาดูข้างในดูข้างนอก มีไหม ไม่มีเลย8 โมงอีก8 โมงกว่าแล้ว โอ เคจบภารกิจกับเครื่อง